สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาเกาหลังให้ รถดำหน่อยครับนี่ คันหลังบอกเย้เนาะ <laughs> สงสัยคันหลัง มา เดี๋ยวเกาให้ การขุดกระบะอย่างนี้เราก็ต้องยืนแท็กขวางครับ แท็กขวาง อ้าวท้ายไม่เปิด ท้ายไม่เปิดครับเมื่อกี้ ยืนแท็กขวางแล้วเราก็ ค่อยๆเกาแบบประณีต แบบนิ่มนวล เดี๋ยวกระบะดำเขาจะทะลุ ได้ครับ เอาเท่าที่ได้ครับ เราก็อย่าไปเอา สะเกลี้ยงมากเลย <laughs> เซฟพื้นกระบะได้ครับแบบนี้ เอาเท่าที่ได้ นิดๆหน่อยๆก็ ใช้ เสียมเซะเอาครับ ให้คนขับเขาออกกำลังกายมั่ง คันหลังเกาให้หน่อย นี่เขาว่างั้นแหละ คันหลังเกาให้หน่อย ติดเยอะก็ใช้คนแค่ไม่ไหวครับ เป็นดินชื้นดิน เปียก ดินขี้ตม เจ้าสายฟ้า คันหลัง หันหลังมุงกีรูดหน่อยครับ นิดๆหน่อยๆ โอเค ได้แค่นี้แหละไป แค่นี้ก็ถือว่าเกลี้ยงอยู่ครับ ก็ยังอยู่กับเจ้า 320 GC เหมือนเดิม ต่อจากคลิปที่แล้ว ไปไหม ยา ก็ได้จับนานครับ <laughs> ไม่ค่อยได้จับนาน ปรับเรียบ เมื่อกี้เราก็ตักดินข้างหน้าตรงนี้ครับออกนี่ ตักดินข้างหน้านี่ออกเมื่อกี้ ทุกวันนี้แมคโครก็ทำได้ทุกอย่างครับทำได้แทนรถ แทรกเตอร์แทนรถเกรด แมคโครก็ทำได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะ ปรับเรียบปรับระดับ สมัยก่อนก็แมคโครไม่ค่อยมีก็ ขุด ลอกหนองลอกอ่างก็มีแต่มีแทรกเตอร์ครับ ดันขึ้นมาเลยดันเป็นอ่างเก็บน้ำ ทุกวันนี้ก็แมคโคร มีบทบาทเยอะครับทุกวันนี้ ตอนหลังเกเดอร์เป็นรถใหม่ๆก็ขับแทรกเตอร์ครับ ดัน หนองดันบึง ก็ค่อยดันขึ้นมาดันขึ้นมาเรื่อยๆครับจนลึกกลายเป็น หนองน้ำ ทุกวันนี้แมคโคร เยอะบทบาทเยอะครับทุกวันนี้แมคโคร แรกๆก็ขับแทรกเตอร์ครับเป็นรถแรกๆเลย D6 หรือ <laughs> ตัวเราเล็กนิดเดียวเราเพิ่งแต่อายุ14 ปี เราก็ตัวเล็กแทรกเตอร์ D6 ก็ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับ แล้วก็มี คนถาม ก็ มีลุงคนหนึ่งเลยแกถาม ไอ้หนู เด็กตัวเล็กนิดเดียวยังเหยียบคลัตช์ถึงเหรอ <laughs> คลัตช์แทรกเตอร์ก็เป็นคลัตช์มือครับสมัยก่อนใช้ดึงเอาคลัตช์มือ ไม่ได้ใช้ขาครับ สมัยก่อนใช้มือดึง ก็ใช้ขาเหยียบเบรกมั่งครับแต่ก็ โน้มตัวเหยียบแหละครับ เอาเราปัดเรียบเสร็จเราก็เดินย่ำหน่อยครับดิน ไม่ว่างานอะไรครับหรั่งเกรดเดอร์ก็จะปรับเรียบเดินเหยียบย่ำไว้ อย่างนี้ครับไม่ว่าจะ งานเรา จะทำต่อหรือจะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ต้องปรับเรียบเหยียบไว้อย่างนี้ครับ เพื่อ ไม่ให้ดิน โดนน้ำโดนฝนครับ ถ้าดินโดนน้ำโดนฝนแล้วก็จะ มีความชื้นความแฉะ ทำยากครับดิน ไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่ หรั่งเกรดเดอร์ก็จะสไตล์นี้ครับ แล้วก็จะปรับเรียบเหยียบย่ำไว้ ให้แน่นไม่ให้น้ำซึมเข้าไปข้างล่างได้ครับ เป็นความเคยชินที่เรา ทำบ่อยๆแล้วก็เหยียบเดินย่ำไว้ครับเอา แมคโครเดินย่ำไว้ ไม่ว่าเราจะต้องมาขุดอีกรอบก็ช่างครับเราก็ต้องเหยียบไว้ แล้วเราก็จะทำงานง่ายครับ เอา คลิปนี้ก็ ยาวพอสมควรแล้วครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ